สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่คลอง10หนองเสือนะครับก็มาดูนะครับปฏิบัติการถมที่นะครับถมที่ให้ลูกค้านะครับแปลงนี้แปลง1แปลง2ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับทำสัญญาเสร็จปุ๊บเราก็ถมที่ให้ลูกค้านะครับเสมอถนนเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มถมแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับในพื้นที่ครึ่งไร่พอถมออกมาแล้วสวยมากๆเลยครับนี่นะครับบรรยากาศอยู่ด้านหลังผมนี่เองเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันใกล้ๆนะครับตอนนี้นะครับลูกค้าซื้อไป200ตารางวานะครับครึ่งไร่นะครับก็เราก็ปรับถมให้ลูกค้าแล้วตอนนี้นะครับดินดำสนิทเลยน่าปลูกต้นไม้มากๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆอยู่ใกล้ๆความเจริญนะครับอยู่ตลาดคลอง10นะครับอยู่ใกล้ๆคลอง10หนองเสือแล้วนี่เองอยู่ใกล้ๆกับการเคหะนะครับวิ่งเข้ามาดูแปลงนี้ได้เลยนะครับก็บอกได้เลยว่าสวยมากๆอันนี้นะครับก็ถมให้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเหลือแปลง4แปลง5แปลง6นะครับใครสนใจรีบวิ่งเข้ามาดูนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูของจริงกันเลย ปึ๊บนะครับนี่นะครับเป็นแปลงที่ดินนะครับติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยครับไฟฟ้าประปาที่นี่สะดวกสบายครับพร้อมนี่นะครับก็เป็นถนนคอนกรีตเข้ามาเพียงแค่100 เมตรนะครับก็ถึงแปลงที่ดินเลยครับ นี่นะครับแปลงที่ดินที่เรากำลังถมอยู่ครับ นี่นะครับพอถมเสมอถนนแล้วนะครับสวยมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นพื้นยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับนี่ถมไว้ให้เสร็จหมดแล้วความสูงก็อยู่ที่ประมาณ1.20 เมตรนะครับนี่ถมให้กันฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าซื้อที่ดินในวันนี้นะครับเราแถมถมดินให้ลูกค้าด้วยเพื่อที่จะได้สวยๆไปเลยนะครับพร้อมใช้ไปเลยนี่นะครับตอนนี้แมคโครเครื่องจักรก็เริ่มกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นถนนคอนกรีตยาวแบบนี้เลย นี่นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับก็